ความเป็นพระภิกษุ สามเณรบรรพชาเข้ามาแล้วต้องรักษาศีล10 ข้อขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ขาดจากความเป็นสามเณร แม่ชีพราหมณ์ผู้บวชเนกขัมมะสมาทานตนเข้ามาแล้วต้องรักษาศีล8 ข้อ ขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ขาดจากความเป็นนักบวช เราท่านสาธุชนทั้งหลายผู้เป็นฆราวาส นับถือพระพุทธศาสนาก็ต้องมีศีลคือศีลห้า วันนี้พวกเราทั้งหลายเข้าใจศีลห้าของเรามากน้อยเพียงใด เราสมาทานศีลห้ากันเป็นอยู่หรือเปล่า และตื่นเช้ามาก่อนออกจากบ้านไปทำงานทำการ เราได้ทำการสมาทานศีลทุกวันหรือเปล่า หรือก่อนหลับก่อนนอนเรายังคงถือปฏิบัติสมาทานศีลหลังจากทำ มีการสวดมนต์ไหว้พระกราบพระและสมาทานศีลก่อนหลับก่อนนอนกันหรือเปล่า ซึ่งเป็นแบบแผนที่ปู่ย่าตาทวดได้ถือปฏิบัติสืบกันมาจนถึงปัจจุบัน อาตมาภาพในโยมนะทำงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 จนถึงปัจจุบันเนี่ยอาตมาภาพออกไปบรรยายธรรมอะไรที่ไหนก็ตามมักจะถามเราทุกคนว่าเราชาวพุทธเนี่ยยังถือปฏิบัติ การสวดมนต์กราบพระไหว้พระวันละ2 เวลาเหมือนปู่ย่าตาทวดเราหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ยกมือตอบกันอยู่ประมาณสัก 3-5% นี่หมายความว่าเราแม้แต่การกราบพระสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเราก็เริ่มทิ้งกันซะแล้ว และเราจะไปหาความสุขอยากรวยมันจะรวยกันได้อย่างไรก็ในเมื่อเราเนี่ยปิดขุมทรัพย์ อันสำคัญของเรา ขุมทรัพย์3 ประการนิยมสำคัญ นะในเบื้องต้นนิยมจะต้องมาศึกษาให้เข้าใจว่าศีลนั่นนะมีประโยชน์อย่างไร ทำไมก็จึงแปลศีลว่าเป็นศีรษะโยม ศีลเนี่ยถ้าเราอ่านหนังสือทั่วไปก็จะแปลว่าปกติซึ่งแปลว่ากายวาจาที่เรียบร้อยแบบปกติ มีบางศัพท์ก็แปลศีลด้วยว่าเป็นศีรษะ เขาเปรียบเทียบศีลเหมือนร่างกาย ร่างกายคนเราในโยมนะเวลาที่เราเจ็บป่วยจำเป็นที่จะต้องสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต เราอาจจะต้องสละแขนขาตับไตไส้พุงดวงตาหรือแม้แต่การเปลี่ยนหัวใจ เราก็ทำได้ แต่ถ้าวันดีคืนดีเราจะตัดคอเปลี่ยนหัวใหม่ ทำไม่ได้โยมเพราะอะไร เพราะชีวิตของเราจะตั้งอยู่ไม่ได้ ก็เหมือนคนเราขาดศีลแล้วความดีอื่นๆก็ตั้งอยู่ไม่ได้จากนั้นเช่นเดียวกัน เขาจึงแปลศีลว่าเป็นศีรษะ แล้วศีล5 ประการนี้มีความสำคัญต่อพวกเรามาก ถ้าเราไม่สนใจในศีลห้าประการของเรา ชาติต่อไปเราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก สูงสุดเราจะได้แค่สัตว์เดรัจฉาน เพราะศีลเนี่ยเป็นเครื่องทรงไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ พระเดชพระคุณท่านพ่อเนี่ยท่านออกเดินทางไปโปรดญาติโยมทั่วประเทศ เวลาโยมมากราบหลวงพ่อในส่วนมากจะมาปรับความทุกข์มากกว่ามาพูดถึงความสุข 90%มาหาหลวงพ่อบางคนมีทุกข์เพราะครอบครัว บางคนมีทุกข์เรื่องหน้าที่การงานบางคนเป็นทุกข์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ บางคนเป็นทุกข์เพราะมีความหวังกลัวหวังแล้วไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ก็มากราบขอพรกัน ท่านเห็นความทุกข์ ที่เกิดมีกับญาติโยมและท่านก็ปรารภถึงปัญหา ท่านจึงทำโครงการขึ้นมาหนึ่งโครงการชื่อโครงการว่าโครงการนำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานให้ครัวเรือน ก็คือให้เราเนี่ยกลับไปเปิดขุมทรัพย์สำคัญของชีวิตของพวกเรา เราทั้งหลายเนี่ยมักคิดว่าการทำบุญจะต้องออกจากบ้าน ไปทำบุญที่วัดไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆแต่เราลืมคิดไปว่าที่บ้านเราจริงๆก็ทำบุญได้ เริ่มต้นก็คือการรู้จักสวดมนต์ไหว้พระการสมาทานศีลอันนี้ขุมทรัพย์ที่หนึ่ง ขุมทรัพย์ที่สองโยม ปู่ย่าตาทวดของเราในสมัยโบราณ เขาถือปฏิบัติการกราบพระห้าครั้ง มาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยดูมันจะหายากเต็มที่ มีไหมโยมใครยังถือปฏิบัติ ก่อนหลับก่อนนอนหรือตื่นจากที่หลับที่นอนมาแล้วกราบพระห้าครั้งในยกมือให้ดูหน่อยเอาให้สุดแขนเลยนะโยมนะ โยมมาจากที่ไหนกันบ้าง
นครปฐมค่ะ
สาธุนะวันนี้ชาวจังหวัดนครปฐม ยังมีการถือปฏิบัติกราบพระห้าครั้งกัน ยังไงโยมช่วยกันไปรักษาไว้ดี สามกลุ่มทรัพย์ใหญ่ของพวกเราโยมเห็นไหมโยมว่าอาตมาไม่ได้โกหกเราลืมที่จะเปิดกลุ่มทรัพย์ในบ้านของเราแล้วก็บ่นว่ายากจน บ่นว่าลูกหลานดื้อบ่นว่าครอบครัวไม่ค่อยมีความสุข บ่นว่าเก็บทรัพย์สมบัติกันไม่ค่อยอยู่ คนเราในโยมนะนอกเหนือจากความเป็นชาวพุทธจะต้องระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ข้อวัดปฏิบัติของตนอยู่ทุกวันแล้วจะต้องนึกถึงคุณความดีของบุคคลผู้มีอุปการะคุณแก่เรา ใครก็ตามโยม มีพ่อแม่แล้วไม่รู้จักกราบพ่อแม่ให้เกิดความเป็นมงคล เราไม่ต้องไปหวังไปกราบใครที่ไหนแล้ว เพราะพ่อแม่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณสูงสุดสำหรับพวกเราซึ่งเป็นลูก บัณฑิตโบราณทรงแสดงว่าบิดามารดาเป็นพระอรหันต์ของบุตร บิดามารดาเป็นพรหมของบุตรบิดามารดาเป็นบุรพาจารย์ของบุตรบิดามารดาเป็นเทวดาของบุตร นี่เขาแสดงเอาไว้อย่างชัดเจน โยมทั้งหลายขึ้นมาเขาคิชฌกูฏเนี่ยเพราะทราบว่าหลวงพ่อเขียนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยากจะมีโอกาสมากราบหลวงพ่อกันเพื่อความเป็นมงคล แต่ถ้าเราจะเทียบกันระหว่างลูกกราบพ่อกราบแม่กับลูกกราบหลวงพ่อเขียน ลูกกราบพ่อกราบแม่ได้อานิสงส์มากกว่า เพราะอะไรโยมเพราะพ่อแม่เป็นผู้มีคุณสูงสุดสำหรับลูก ใครก็ตามในปัจจุบัน มาพูดว่าอู้ที่ฉันมีอยู่มีกินทุกวันนี้ ฉันหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงพ่อแม่ไม่เคยมีสมบัติให้ฉันสักกระแดง ถ้าใครพูดอย่างนี้อาตมาได้ยินอาตมาถือว่าคนนั้นคือคนชั่วในสายตา เพราะกันนี้เอาง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครยังมองว่าพ่อแม่ไม่ดีในสายตาของตน เราทั้งหลายโปรดทราบไว้ว่าเรานั่นแหละคือคนชั่วที่สุดในโลก เพราะอะไรอยู่ เพราะขนาดคุณความดีของพ่อแม่เรายังไม่รู้จักแล้วเราจะไปรู้จักความดีอื่นที่ไหนได้ ที่เรามีอยู่มีกินมีความสุขมีทรัพย์สมบัติได้มีโอกาสขึ้นมากราบไหว้บูชารอยพระพุทธบาทหรือมีความสุขในเรื่องอะไรก็ตาม มันมีเพราะเรามีชีวิตอยู่ ถ้าเราไม่มีชีวิตความสุขเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเราเลย สมบัติเหล่านั้นจะไม่มีแก่เราเลย เราก็ต้องมาดูว่าใครเป็นผู้ให้ชีวิตแก่เรา ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ให้ชีวิตแก่เรา เพราะฉะนั้นคุณความดีเบื้องต้นก็คือการให้ชีวิตแก่เรามา อย่าไม่ต้องไปถามว่าท่านเลี้ยงเราหรือเปล่าท่านมีทรัพย์สมบัติให้เราหรือเปล่า ดังนั้นโยมโปรดสำรวจตัวเองว่าวันนี้เนี่ย เรายังมองเห็นพ่อแม่ไม่ดีในสายตาของเราหรือเปล่า ถ้ายังมีความเห็นอย่างนั้นแสดงว่าเราคือคนชั่วที่สุดในโลกไปปรับเปลี่ยนตัวเองสมัย พร้อมกันนี้โยมโบราณถือปฏิบัติกันตื่นมาจะต้องกราบพ่อกราบแม่ทุกวัน ก่อนหลับก่อนนอนก็จะต้องกราบพ่อกราบแม่ทุกวัน ครอบครัวใดที่ถือการกราบพ่อกราบแม่ทุกวันที่นั่นลูกหลานจะเป็นคนว่านอนสอนง่าย นะโยมนะลูกหลานของเราเนี่ยจะไม่ดื้อ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยต้องทำเนี่ยต้องถือปฏิบัติที่สำคัญโยมอีกเรื่องหนึ่งก็คือกราบครูบาอาจารย์ คนเราเกิดมานี่มีครูบาอาจารย์กันทุกคน เพราะฉะนั้นใครก็ตามถ้าหากว่า เติบใหญ่ขึ้นมาแล้วมักมองข้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ บุคคลนั้นจะทำมาหากินไม่ขึ้น จะประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ยากแก่การที่จะสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มทรัพย์3กลุ่มทรัพย์ใหญ่ของพวกเรา เพราะกันนี้โยมถ้าเราไม่กราบพ่อกราบแม่ไม่กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่กราบครูบาอาจารย์ แล้วลูกหลานก็เราจะมีแบบอย่างที่ไหน วันนี้โยมเห็น ชัดเจนไหมว่าการกราบพระ5 ครั้งของเราเนี่ยยกมือกันเหลือไม่เกิน 2-3% ถ้าวันนี้เราไม่กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราไม่กราบบิดามารดาเราไม่กราบครูบาอาจารย์แล้วลูกหลานก็เราจะไปเอาแบบอย่างที่ไหน สิ่งหนึ่งโยมที่อาตมาภาพถามลูกหลานของโยมเวลาไป อบรมเด็กว่าทำไม เราชาวพุทธสวดมนต์กันหรือเปล่าเด็กคนไหนยกมืออาตมาจะถามก็ว่า ทำไมหนูสวดมนต์เก่งจังลูก เด็กตอบเหมือนกันหมดเลยก็คือที่บ้านหนูพ่อแม่หนูสวดทุกวัน ปู่ตายายยายหนูสวดทุกวันหนูเลยสวดมนต์ได้ นี่แสดงเห็นชัดเจนว่าลูกกำลังจับตาดูพวกเราอยู่ทุกวัน และเราก็มักบ่นว่าลูกของเราดื้อบ้างลูกของเราไม่กตัญญูบ้าง ลูกของเราก้าวร้าวบ้างตัวเราต่างหากอยู่ที่เป็นแบบให้ลูกกำลังกระทำตาม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสอนลูกให้เป็นคนดีนะไม่ต้องพูดมากก็ได้ พูดมากนักลูกมันก็มองว่าบ่นได้ทั้งวี่ทั้งวัน เราลองทำให้ลูกเห็นบ้าง นะอาตมาภาพโยมได้มีโอกาสทำงานดูแลศูนย์เด็กเล็กประมาณ4 ปี อยู่กับเด็กประมาณ2 ขวบครึ่งจนถึงประมาณ5 ขวบ อยู่ถึง4 ปี60 กว่าคนทุกวัน สิ่งหนึ่งโยมที่อาตมาเห็นพ่อแม่ไม่เข้าใจหลักของการเลี้ยงลูกก็คืออยากให้ลูกกราบพระเนี่ยพอพาลูกมาถึงโรงเรียนก็จับมือลูกหนีบติดกันแล้วก็พยายามจับมือลูกยกมือไหว้พระ ตัวเองก็ไม่ค่อยไหว เห็นพระกับหนูไหว้พระสิลูกแล้วก็จับมือลูกบีบครับ เด็กที่ไหนไม่จะทำตามอยู่ อาตมาไปเข้าที่ประชุมก็บอกวิธีการบอกว่าถ้าโยมอยากให้ลูกโยมกราบพระเป็นโยมนั่นแหละต้องกราบพระก่อนทุกครั้งไป เห็นพระก็นั่งลงกราบพระแล้วก็หันมาถามลูกหนูกราบพระหรือยังลูกเด็กมันก็จะกราบเป็น เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยปัจจุบันยังมีอะไรเยอะ ความเป็นพ่อแม่คนเนี่ยอย่าใช้เฉพาะความรักเลี้ยงลูกกัน ไม่อย่างนั้นลูกจะเคยชินกับ การถูกปลูกฝังให้เอาแต่ใจตัวเองเพราะมันถูกตามใจ ไม่ได้มีการฝึกฝนอะไร นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องช่วยกันนะไปทำตนเป็นแบบอย่างให้ลูกของเราเห็นว่านี่คือหน้าที่ ตื่นนอนมาต้องสวดมนต์อย่างน้อยๆได้3 บท แล้วก็สมาทานศีล ก่อนหลับก่อนนอนก็ต้องสวดมนต์ให้ได้3 บทอย่างนี้แล้วก็สมาทานศีลพร้อมกับกราบพ่อกราบแม่กราบครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคน ถ้าวันนี้พวกเราทั้งหลายไม่ทำอย่างนี้อยู่ คุณธรรมที่เป็นเครื่องหมายของคนดีจะถูกลบไป นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี พวกเราทั้งหลายบอกอาจจะมองว่าเอ๊ะ มันไม่น่าจะต้องเป็นอะไรถึงขนาดนั้น ก็เพราะความย่อหย่อนของพวกเราทั้งหลาย นะเราจึงลืมขุมทรัพย์สามขุมทรัพย์ใหญ่ ใครอยากรวยไปทำเอา ใครอยากให้ลูกหลานเป็นคนว่านอนสอนง่ายไปทำเอา นะขุมทรัพย์สามขุมทรัพย์เนี่ยใครทำได้แล้วบ้านเรือนนั้น จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขลูกหลานว่านอนสอนง่ายที่สำคัญจะเก็บทรัพย์สมบัติอยู่ดี นี่ขอฝากเอาไว้เรื่องบทบาทหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ อีกประการหนึ่งโยมความเป็นลูกผู้ชายชาวพุทธ ใครรู้บ้างว่าศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายชาวพุทธจะต้องถือปฏิบัติอะไร นั่นก็คือการบวชทดแทนคุณบิดามารดา บวชทดแทนคุณพระพุทธศาสนา คนเราในปัจจุบันมักพูดอยู่คำบอกว่าไม่มีเวลา แต่สังเกตได้โยมที่บอกไม่มีเวลาสวดมนต์เพราะอะไร ตื่นเช้ามาก็ดูทีวี ดูหนังดูละครดูข่าว ก่อนหลับก่อนนอนก็เปิดทีวีดูหนังดูละครดูข่าว ชีวิตเสพสิ่งเหล่านี้วกวนอยู่อย่างนี้แล้วบอกไม่มีเวลา ปู่ย่าตาทวดของเราก็มีเวลากัน 24 ชั่วโมง เราก็มีเวลา 24 ชั่วโมง แต่เราบริหารเวลาไม่เป็นต่างหาก ยิ่งกับยุคปัจจุบันจะเอาเวลาที่ไหนไปบวชกันอาจารย์ตั้ง3 เดือน วันจะบวชจะทำมาหากินไม่ทันครับ ก็ดูเราอยู่แม้แต่ชีวิตเรายังไม่เข้าใจว่าชีวิตคืออะไร คนเราทั้งหลายเนี่ยโยมนะ ถ้าไม่เข้าใจชีวิตแล้วมักพูดว่าไม่มีเวลา เพราะอะไรโยม เพราะเราเข้าใจว่าชีวิตของเรา มันมีคุณค่าตอนที่เราเป็นมนุษย์ที่ยังลืมตามองโลกมีชีวิตอยู่ แต่ใครจะรู้บ้างว่าชีวิตจริงๆคืออะไร คนบางคนมักพูดว่าโอ้ยตายแล้วก็สบายแล้วอาจารย์